บทที่ สี่ การวิเคราะห์ทางการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ความเชื่อมโยงของกฎหมาย แนวคิดสู่การวางแผน หลักทฤษฎีที่ใช้จะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือ อาร์ บี เอ็ม หรือว่า Result Based Management อ่าหรืออ่าการพัฒนานะครับ การจัดการโดยการใช้ผลลัพธ์เป็นฐานนะครับ แล้วก็ Strategic Management ก็คือการพัฒนานะครับ โดยการใช้กลยุทธ์นะครับ หลักคุณธรรมหรือว่า good governance นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ หก หลักนะครับ ได้แก่หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักสุดท้ายนะครับ เป็นหลักของความคุ้มค่าครับ กฎหมายนะครับ ระเบียบแผนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ สาม กฎหมายนะครับ ได้แก่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปีนะครับ ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รัฐนะครับต้องดำเนินการให้เด็กเล็กนะครับ ได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาตามวรรคที่หนึ่งเพื่อพัฒนาร่างกาย จิตใจ วินัยอารมณ์และสังคม รวมถึงสติปัญญาให้สมกับวัยนะครับ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วยนะครับ รัฐนะครับต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ และจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างรัฐ ภาคเอกชน องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยเช่นกันนะครับ คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ได้กำหนดนิยามการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปี เป็นการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาหรือชั้นอนุบาลนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวสาม หรือเทียบเท่า และให้หมายความรวมถึงการศึกษาพิเศษและการศึกษาสงเคราะห์ สำหรับเป้าหมายนะครับ ข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพพร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อสองครับ สังคมไทยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อและสนับสนุนต่อการพัฒนาคนตลอดชีวิตนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ข้อหนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิต สุขภาวะ และความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยนะครับ ข้อสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และข้อสาม การพัฒนาสังคมและครอบครัวของไทยนะครับ นโยบายของสพทนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและจุดเน้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับด้านความปลอดภัยนะครับพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียนนะครับครูและบุคลากรทางการศึกษาจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับรวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีสามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำได้นะครับ ส่วนข้อสองในด้านของโอกาสนะครับสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยนะครับได้เข้าเรียนทุก ทุกคนนะครับมีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์และสติปัญญานะครับรวมถึงสังคมให้กับให้เหมาะสมกับวัยนะครับส่วนข้อสองนะครับดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานวางรากฐานการศึกษาเพื่ออาชีพสามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อและประกอบอาชีพในอนาคตนะครับหรือตรงตามศักยภาพของตัวเองได้นะครับ ข้อสามพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน และข้อสุดท้ายนะครับส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพมีทักษะในการดำเนินชีวิตมีพื้นฐานในการประกอบอาชีพซึ่ง อาจสามารถพึ่งตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในด้านของคุณภาพนะครับส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนนะครับมีความรู้มีทักษะการเรียน รู้นะครับและทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างครบถ้วนนะครับ รับหลักสูตรเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ ที่เป็นการเน้นนะครับสมรรถนะหลักที่จำเป็นในแต่ละระดับจัดกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงรวมทั้งส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่สมดุลในทุกด้านนะครับ ต่อไปนะครับพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านนะครับคณิตศาสตร์การคิดขั้นสูงนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับและภาษาต่างประเทศ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูยุคใหม่มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรพื้นฐาน สมรรถนะมีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีนะครับมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องนะครับ และด้านที่สี่นะครับด้านประสิทธิภาพนะครับก็คือข้อหนึ่งนะครับพัฒนาระบบบริหาร การจัดโดยใช้พื้นที่เป็นฐานนะครับมีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนแบบฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัยและมี ส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับสิบสองพัฒนาโรงเรียนมัธยมสี่มุมเมืองนะครับก็คือโรงเรียนคุณภาพชุมชนโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีคุณภาพหรือ stand alone นะครับให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่นะครับข้อสามบริหารจัดการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม น้อยกว่ายี่สิบคนนะครับให้ ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพสอดคล้องกับนโยบายโรงเรียนคุณภาพชุมชนนะครับ ส่วนข้อ สี่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพในสถานศึกษาที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะ และสถานศึกษาที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษนะครับ ข้อ ห้า สนับสนุนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาให้เป็นต้นแบบการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา และการเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารและการจัดการ ศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ส่วนข้อ หก เพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศติดตามและประเมินผลนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มาดูแผนนะครับ ปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสพฐนะครับ วิสัยทัศน์นะครับ ก็คือสร้างคุณภาพ ทุนมนุษย์นะครับ สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เสริมสร้างเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาตินะครับ พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถและมีความเป็นเลิศทางวิชาการนะครับ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างโอกาสความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ครับ นอกจากนี้ยังมีพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรศึกษาให้เป็นมืออาชีพนะครับ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และอันสุดท้ายนะครับ พัฒนาระบบการบริหารการจัดการศึกษาทุกระดับ และจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ